ความสำคัญที่เราจะให้คือการพัฒนาฝีมือ ทักษะพัฒนาประสบการณ์ เมื่อถามว่านักกีฬาคนไหนที่เคยได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาแห่งชาติเยอะที่สุดตอนนี้ที่นึกออกนะครับ ก็มีอยู่ท่านเดียวนะครับ
The Supporter
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกฉลาดแย้มกับรายการ The Supporter เช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเงินรางวัลที่นักกีฬาจะได้รับจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเอง และวันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษจากกองทุนกีฬาเช่นเคยนะคะ ท่านรองสุรศักดิ์เกิดจันทึกค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกท่านครับ
วันนี้นะคะอยากจะให้ท่านรองได้พูดถึงสิ่งสำคัญที่สุดที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติให้ความสำคัญก่อนที่จะเข้าไปพัฒนาในแต่ละด้านมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเราพูดถึงว่าอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับในการพัฒนากีฬาก็ดูผลจากการแข่งขัน วันนี้นักกีฬาได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงหรือได้รางวัลที่1ที่2ที่3เราจะเห็นว่าภาพนั้นคือ นักกีฬาเก่ง นั่นถ้านักกีฬาเก่งนั้นแสดงว่านักกีฬาคือจุดศูนย์กลางแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญว่าถ้านักกีฬาจะเก่งได้เนี่ยมันมาจากอะไรบ้างต้องมีการฝึกซ้อมแน่นอนมีฝึกซ้อมก็ต้องมีการแข่งขันเวทีแข่งขันคือเวทีที่สร้างประสบการณ์และสร้างความสำเร็จฉะนั้นความสำคัญที่เราจะให้คือการพัฒนาฝีมือทักษะพัฒนาประสบการณ์ของนักกีฬาเองอันนั้นคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆในการที่จะใช้งบประมาณจากกองทุนพัฒนาแห่งชาตินะครับ
ค่ะ พูดถึงนักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีไปสร้างชื่อเสียง เงินรางวัลสนับสนุนที่ได้รับจากกองทุนกีฬาคิดว่ามีความสำคัญกับนักกีฬาอย่างไรบ้างคะ
เงินรางวัลนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้นักกีฬาเกิดความภาคภูมิใจมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ฝึกซ้อมมาจะเรียกว่าลงทุนก็ได้นะครับเพราะว่านักกีฬาเองต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรในการที่ฝึกซ้อมแทนที่ทำงานอาจจะได้เงินเยอะแยะนะครับแต่ต้องมาซ้อมกีฬานั่นคือสิ่งที่เขาหายไปขณะเดียวกันเมื่อฝึกซ้อมแล้วแข่งขันแล้วได้รางวัลมากองทุนเองก็มองเห็นตรงนี้ว่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายที่เขาหายไปนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะชดเชยตรงนี้ให้กับนักกีฬาที่ประสบสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาตินะครับ
ทีนี้หลายคนอยากทราบค่ะว่าเงินรางวัลสูงสุดที่กองทุนกีฬาเคยมอบให้กับนักกีฬามีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็เป็นนักกีฬาท่านไหนคะ
เราต้องยอมรับว่ากีฬาโอลิมปิกคือกีฬาที่สูงสุดนะครับของการแข่งขันกีฬามีรางวัลตอบแทนนักกีฬามากที่สุดเหรียญทองนะครับ2เรทนะครับเรท12 ล้านกับเรท10 ล้าน12 ล้านก็คือนักกีฬายินดีที่จะให้มีการแบ่งจ่าย 50% ไปก่อนแล้วที่เหลือก็ผ่อนจ่ายทั้งหมด4 ปีรับครั้งเดียวก็คือ10 ล้านถ้าเป็นเหรียญเงินก็ 7.2 ล้าน
ค่ะ
เหรียญทองแดงนะครับก็คือ 4.8 ล้านอันนั้นคือส่วนของนักกีฬาโอลิมปิกคราวนี้พอส่วนพาราลิมปิกนะครับถ้าเป็นเหรียญทองนะครับนักกีฬาพาราลิมปิกเนี่ยจะได้ที่ 7.2 ล้านนะครับส่วนเหรียญเงินก็จะเป็นรางวัลอยู่ที่ 4.8 ล้าน ส่วนเหรียญทองแดงนะครับจะได้ที่3 ล้านอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์ที่นักกีฬาได้เมื่อถามว่านักกีฬาคนไหนที่ เคยได้รับเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาแห่งชาติเยอะที่สุดตอนนี้ที่นึกออกนะครับ ก็มีอยู่ท่านเดียวนะครับคือน้องเทนนิสพาณิภัคนะครับนักกีฬาเทควันโดการแข่งขันโอลิมปิกล่าสุดที่ผ่านมาน้องได้เหรียญทองน้องได้12 ล้านแต่ถ้านับย้อนหลังน้องได้เหรียญทองที่โตเกียวด้วย นั่นคือ12 ล้านมาแล้วน้องได้แชมป์โลกน้องได้แชมป์มหาลัยโลกน้องได้แชมป์เอเชียนเกมแชมป์ซีเกมพูดง่ายน้องกวาดแชมป์มาทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ได้เงินรางวัลที่มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆเลยนะคะ ที่มาเปิดเผยข้อมูลแบบหมดเปลือกอีกแล้วนะคะ แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่านอกจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้การสนับสนุนนักกีฬาแล้วยังให้การสนับสนุนผู้ฝึกสอนอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมได้ในตอนหน้า ส่วนวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกและพาราลิมปิกเกมปารีส 2024